สวัสดีครับ ผม GuyTH82 นี่ก็ผ่านมาแล้วเกือบครึ่งปีที่ผมไม่ได้ไลฟ์หรือลงคลิป ใช่ป่าวะ ถึงครึ่งปีป่าวะ เออ นั่นแหละ ผมเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยได้แหละว่า เอ้ย ไอเจ้าของช่องมันหายไปไหนวะ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมหายไป เมื่อผมหายไปทีไรก็มักจะกลับมาพร้อมของใหม่ตลอด ซึ่งครั้งล่าสุดที่ผมหายไปนั้น มันทำให้แนวทางการทำช่องของผมเปลี่ยนไป ซึ่งครั้งนี้จะเปลี่ยนไปไหม ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้คิดเรื่องนี้ เพราะว่าของที่เปลี่ยนจริงๆเนี่ย มันจะเป็นในเรื่องของฮาร์ดแวร์มากกว่า แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของมันจริงๆเนี่ย มันจะเกี่ยวเนื่องจากที่ว่าพ่อผมนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้วเลยทำให้ชีวิตผมค่อนข้างที่จะวุ่นวายแล้วก็สับสนมึนงง แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ผมคิดอยากจะเลิกทำช่องไปโดยสิ้นเชิงนะ แค่ว่าขอเวลาพักผ่อน ขอเวลาและขอตัวเพื่อทำใจทำทุกอย่าง เพื่อให้พร้อมที่จะกลับมา เอาล่ะหวังว่าทุกคนคงเข้าใจและหวังว่าทุกคนจะเข้าใจทั้งหมดนะ เพราะว่าเราจะไปดูกันว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ก่อนที่จะพูดถึงสเปคคอมนั้นผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจะไม่ลงลึกในเรื่องของ SSD Power Supply Mainboard ผมจะไปลงที่ CPU การ์ดจอกับแรมเท่านั้นนะครับ สามารถเอาสเปคนี้ไปเป็นแนวทางในการจัดคอมใหม่ได้นะ แต่ว่าผมไม่ได้ลงลึกในเรื่องpower supply mainboard เพราะฉะนั้นที่เหลือก็เลือกกันเองนะครับ เอาละเรามาเริ่มกันที่สเปคคอมกันเลยดีกว่าครับ สเปคคอมเครื่องก่อนนั้น CPU ผมใช้ Ryzen 5 3500 RAM DDR4 8 GB อันนี้ขอไม่ลงลึกนะว่าใช้ตัวอะไรเพราะลืมแล้ว ส่วนในด้านการ์ดจอนั้นเป็น GTX 1050 Ti RAM 4 GB ส่วนในคอมเครื่องใหม่ของผมนั้นผมใช้ CPU เป็น i7 12700 ไม่มี K ไม่มี F นะ RAM DDR4 32 GB และการ์ดจอ RTX 3070 Ti ทั้งหมดนี้รวม power supply mainboard อะไรเรียบร้อยตึงโป๊ะตึงโป๊ะบวกกับจอเนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าๆอันนี้ผมจำไม่ได้ละประมาณ 60,000 มั้ง แต่ถ้าไม่รวมจอเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 50,000 50,000 กว่าๆ 50,000 กลางๆ เอาล่ะอย่างที่เห็นตัวสเปคของผมเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆ เอาล่ะผมมีผล test จากเกมต่างๆ ให้พวกคุณได้ดูกันอ่ะลองรับชมกันเลยครับ เอาล่ะก็จะเห็นได้ว่าตัวเกมนั้นรันได้อยู่ที่เกิน 60 fps ทุกเกมนะฮะ ก็จะมีบางเกมอย่าง Cyberpunk บ้างที่มีร่วง แต่รวมๆแล้วเนี่ยผมจะเน้นไปทาง CPU มากกว่า เพราะว่าตัว CPU ที่ใช้ตัวธรรมดาไม่มี K ไม่มี F เนี่ย เพราะว่าจะเอาตัวของ iGPU เนี่ยมาช่วยในการยิง stream แล้วก็ใช้ E-core P-core ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนเรื่องจอใหม่เนี่ยผมขอไม่ลงลึกนะ เอาเป็นว่ามันใหญ่ขึ้นและมันดีขึ้นแล้วกัน ในส่วนต่อไปนี้เรามาพูดถึงไมค์กันดีกว่า เสียงที่คุณได้ยินอยู่นี้มาจากตัวไมค์ใหม่ของผม ไมค์ใหม่ของผมตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว HyperX Quad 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 นั่นแหละ ตัวนั้นแหละ สุดท้ายนี้อยากจะบอกทุกคนเลยว่าตัวคอนเทนต์ที่เราจะทำต่อไปนี้เนี่ย มันก็จะเป็นในแนวของผมอะประมาณว่ากูจะทำอะไรก็เรื่องของกูอะไรประมาณนี้คือมันก็แล้วแต่ว่าผมจะทำอะไรออกมาอาจจะเป็น Minecraft meme Five Nights at Freddy meme หรือเป็น live stream ปกติ หรืออาจจะเป็น live stream ที่เอาคลิปของคนอื่นมาปิงนะฮะ ก็จะเป็นแบบไหนก็รอติดตามกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye ไปแล้ว ลืมบอกไปว่าน่าจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมของ Nintendo Switch กลับมานะ นั่นแหละ บอกแค่นี้แหละ ไปละ